คานะผมมีพลังความเร็วเหนือเสียงด้วยนะ
โอ้โห
คอนปื๊ด
มากันเยอะ
เป็นพลังที่น่ากลัวมากพลังเนี้ยเออทีเล็ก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 ทีสองตัว
กดเต้
เอ ยลอยไปแล้วตายชัวร์
3 2 1 let's go ตื้อ โอ้ยพวกเขาค่าหิวไม่ลดเลย
เดี๋ยวเขามาลงไปกัน โอเคต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม ARK Survival Evolved นะครับผม จากPOKPONG TV ก็ยังอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ผมมีคลิปเดียดอมมัน10 ร้อยคลิปละ มัน10 ร้อยพันคลิป เยอะมาก ซึ่งตอนนี้ก้อนนี้คาโนป้องไปจับมาเมื่อวานก็ ตีได้นะ
เย
ไม่ตีห้รอกต่อยได้ ใช่ไหม
ตาเพิ่มไม่ได้
<laughs> ต่อยได้ แล้วก็เป็นสเตโกที่เอามาไว้ขนของตอนนี้เหล็กผมเผากี่ก้อนแล้วเนี่ย โอ้โหเนี่ย เหล็กได้ไป21ก้อน ชาติเดือนละได้21ก้อนเองเหรอ บ้าบอ โอเคคลิปที่ผมจะอาจจะไปจับ Tapejara นะ ใช่ต้องจับแน่ๆก็ก่อนจะไปเริ่มจับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะจริงๆแชร์ไม่ต้องกดหรอกผมก็ไม่กดแชร์หรอก กดแค่ไลค์ subscribe ก็พอครับผมเพราะมันไม่เสียหายนะโอเคครับขอบคุณครับผม นี่อะไรเนี่ย ซาโก้อันนี้คืออะไรซาโก้เนี่ยซาโก้ skin หนังซาโก้นะผม นี่ได้จากการฆ่าซาโก้มาปกป้องสุดอ่อนแอ
อากาศสุดเต็งเฮ้ย
สุดกาก สุดกากกระจอกข้องง่อย เป็นได้แค่เบบี้ฉัน
คนดูสภาพมาเดี๋ยวฟังนะ
ตอนนี้ก็ทำอะไรดีจับไอ้นกนั่นเหรอลือออกแล้ว
คนดูนู่น
ซึ่งนกนั้นมันน่าจะอยู่ใน
ไปโนผม
อะไรตรงข้างหน้าผมนั่นเนี่ยไอ้ตรงที่ข้างหน้าผมนั่นน่ะนั่นแหละ เอ้ยมีสไปโนด้วยเฮ้ยสไปโนเจ๋ง ที่ขอแล้วไงหนุ่มนี่หมดมากพอดีเลย
เพิ่ม
นะ
เขาเจอนี่ ที่มันอยู่ในน้ำอ่ะว่ายน้ำอ่ะคือตัวอะไรนะ
เดี๋ยวพี่ยิงสไปโนโดนละ ขอจับแป๊บนึง
จะไปโนเขาเปล่า
ตัว เอาเลยวะวิ่งมาละเจริญ
โอ้เจริญ
ไม่บอกอ่ะ ก็เสียงมันตามมาจะติดเลยอ่ะ
วิ่งถอยหลังมาดิวิ่งถอยหลังมา
พลังบ้าบอเรามาตามไปอยู่ข้างหลังได้ไงวะ
จะไปตีทำไมล่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันขยับ
ไม่รู้ เหรอเนี่ยเหรอบ้องเหรอเช็คดิ
นี่ของเขา
อ๋อยิงแค่หลับแม่งเหมือนไส้
เขามีเบอร์รี่ขาวไม่เป็นไรเพิ่ม
ชิรอดไปนะโอเคเราไปหา Tapejara เดี๋ยวบ้องไปเลยขึ้นสัตว์เร็ว
หนึ่งเพิ่มหนึ่งขอจับตัวนี้ก่อน
ไปเร็วหรือว่าผมคานะผมมีพลังความเร็วเหนือเสียงด้วยนะ
โอ้โห
ความเร็วเสียงคาโน่ผมดูปื๊ด
เนี่ย มากันเยอะ
เป็นพลังที่น่ากลัวมากพลังเนี้ย อันตรายแบบยิ่งต้องค่อยๆกดนะระวังใช่ไหมหรือยาไม่เห็นยาเด่นยา เพียงต้องหาคอยาไม่เจอเพื่อเอาเนื้อ พลังมีหาสัตว์ใหญ่ๆที่ไม่ใช่พวกเนี้ยไม่กระจอกเนี่ยควิดไปเลยได้ควิดไปได้ควิดไป เฮ้ย ของทางจังเลยจริงๆเลยเยอะจริงๆเลยเอ้ยแมลงมดไอ้มดได้มดบ้า มดบ้าตีมดไม่ได้มดวิ่งเร็วเกิน เอ้ยตีมดไม่ได้มดมาเร็วจะจัดเลย ไม่โดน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 โอเค มันยังเหลืออยู่โอ้โหเหลือเยอะด้วย ไม่ได้การแล้วป้อง รอ งำหมดทีมหมดทีม เวลาโดนแมลงนี่มันตียากอะ รอหายไหนละซึ่งก็ทำไปจาราอยู่ไหนวะ
อุ้ยตัวนี้มันตีเขาอุ้ยงานงอกละ
อ๋อไม่เจอจริงๆเว้ยเฮ้ยมันไฟเอ้ยมีตะละมาคุยได้หมดเลย หาไม่เจออ๋ออันนี้เป็นศพเก่าที่ผมมาจับกิ๊กจับไอ้นี่แหละ ที่เดียวกันเลย ทำไมศพไม่หายไปอะ
ไม่มีทางหาย
อ๋อต้องฟันทิ้งด้วยเนี่ยเออ โอเคหายไปละ
ไม่มีทางหายไม่มีทางหาย
บอกคอแตก ช่างมันเถอะหนีไปละช่างมัน เร็วเหลือเกินเอ๊ะอันอะไรอะ
อุ้ย
อ๋อคาโน่
เป็นแค่ลูกน้องอย่ามาซ่ากับลูกพี่
ช่างคาโน่ไปเออทีเล็ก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 ทีสองตัวทีสองตัวไม่ได้การแล้ววิ่งดิวิ่งวิ่งทีเล็กสองตัวทีเล็กสองตัววิ่งแล้ว
ใช่เหรอ
เออสองตัวเลย วิ่งสิรออะไรเบอร์ขี้อยู่เร็วจะตายแล้วมันตามมาแล้วเนี่ยเออเตอร์อ่ะเผลอฆ่าอีกแล้วเจริญ
อ้าวเขาเข้าไปสองตัวติดเลยนึกว่าปื้มไม่อยากได้
เขาเผลอฆ่ารวมกัน ติดบั๊ก
เริ่มไม่ไหว
ออกใหม่
อุ้ยโอ้ปื้มมามันเป็นรังเลยปื้ม
โอเค
แมลงมาเป็นรังแล้ว โนหัวส้ม
ถ้าเราล่อทีเรียกลงไปข้างล่างได้แล้วน่าจะรอดนะฮะเรายิงบนนี้แต่ว่าเอ้ยเราหล่นลงไปนะเฮ้ยพวกนี้อันตรายนะเนี่ย หนึ่ง เอ้ยนี่ตีผมจะตีผมผิดไปแล้ว
รู้ครับ
ยิงสิ
โดนไล่ล่าทุกคน
โอเคหลับแล้วผม เรียกกันไหนแล้ววะ น่าเรียกว่าที่เรียกมากเลยอะ ที่เรียกไปไหนไม่รู้
อุ้ย
เฮ้ยโดนทำดำ โอ้โหอยู่ข้างหลังก็เถอะทีเล็กไปข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ทุกคน
ชาร์เตอร์หนีก่อน
ตายแน่ ตีให้ลงน้ำหน่อยตีให้ลงน้ำ
โอ้โหแล้วมันมาเร็วมากเลย เจริญ
ผมรอดแล้วทุกคน
โอ้โหแล้วมันตามแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลย ต้องหาคอยาวอะตัวหนึ่งอะ เอาคอยาวมาแทงมันตามอยู่ไหม โอ้ยไม่ถามไม่ดูเลยติดต้นไม้บ้าเว้ย เราหาจุดเธอได้ไปกันนะผมซึ่งน่าจะเป็นพวกคอนหินนั่นแหละ
โอ้ยทุกคนในนี้โคตรเถื่อนเลย
มันอยู่นั้นเราต้องเอาไอ้คาโน่ไปซ่อนก่อนแต่ผมจับ
อ๋อนี่นะครับทุกคนปกป้อง
ผมน่าจับไม่ได้ผมไม่ได้จะเขียวมานะฮะ
ก็มีอยู่
แต่ผมไม่ที่ผมไม่น่าจับแรปเตอร์เอากลับเนื้อกลับมาเดี๋ยวเนื้อผมหมด ให้จับได้ก็ปล่อยไม่ได้แหละนั่นอะไรอ่ะ อ๋อมันไปสู้กับนั่นเจ๋งดิอย่างงี้ รอสอย ของฟรีใครๆก็ชอบ
อะไรอะเพิ่ม
ทีเล็กมันสู้อยู่กับคอยาว แต่อันนี้มันอันตรายเดี๋ยวมันมี raptor เต็มเลย ปล่อยผมไป raptor บ้าไปไกลเลยไม่ได้อ่ะ
เพิ่มมี
อันนี้ไม่ต้องมีนกอ่ะ
อัลฟาคาโนอยู่ใกล้ๆแถวนี้พอจุ้งมันมาทีนึงละ
โว้ช่างเหอะไม่จับแล้ว เรามาหาแค่นกอยู่แล้วผม เอ้ยไปไกล
น้องเข้าไปในป่า
ไปผมมีแค่นกอย่างเดียว โหแล้วบนเขาทีเรียก3ตัวเจริญ เขาไล่ไปตรงนี้ไป
ปุ้มอยู่ตรงนู้นนี่ว่ะ
เขาจะกลับบ้านแล้วเอ้ยขวางทางขวางทางออกไป
จากโกเวล6
ตัวนี้อันตรายผมมันถ้าเกิดเราไปมันจะไม่ได้อะไรโอ้ยถึงวาโซโอ้ยนี่น้ำมันฟรีเลย น้ำมันมวย เฮ้อ
สาขา
น้ำมันหมา เสียงลมอะไรมันเข้าน่ะ บ้อง
เขาไม่รู
นี่ทำอะไรกับเสียงลมเนี่ยจุดนี้
้ มีนกเต็มเลย
เชื่อรอดไหมผมคิดว่าเราจะลองเสี่ยงไหมไปเราจะรอดหรือเปล่ามาดูกัน มาเราจะรอดไหมไปดูดีกว่าลงทะเลไปแล้ว โอเคถึงนี่แล้วอย่างไวอ่ะ <laughs> อย่างไวนี่ ถึงอย่างไวอ่ะเดี๋ยวอ้อมอีก
กดเตอร์
เอ้ยลอยไปแล้วตายชัวร์เฮ้ยดินดำแล้วดินดำไม่สวยแล้วเฮ้ยเลยเป็นน้ำแข็งแล้วเฮ้ยตายชัวร์คาโน่ผมไม่รอดดูทรงแล้วแต่บอกน่าจะตายตามไปด้วย
อุ้ย
ยังรอดอยู่ คาโน่ผมรอดไหมคาโน่ไปไหนละ โอ้ทีนี้ตัวหนึ่งเจริญ หล่นที่หายหล่นเอื้อ โอ้ตัดลงมาก่อนและไม่น่าเลย ตัดใจเหอะผมไม่สามารถเอาของคืนได้หรอกไปแล้ว มันไปอยู่ถ้าเกิดมันไปตายนึงก็ต้องตัดใจแล้วแหละ
ตายที่ไหนอะ
ไปตายอยู่แดนน้ำแข็งอะ ตัวแดนดำกันน้ำแข็งอะ
โอ้
ตัดใจถ้าเกิดคาโน่ตอนนั้นอะคงทำอะไรมันไม่ได้ต่อไปละ ไม่ต้องน้ำเลยเร็วเกินเอ้ยแล้วไอ้นี่มันโดนอะไรตีอยู่เนี่ย นี่ว่าเริ่มทำอะไรอยู่ อ๋อขอป้องด้วยว่ะแล้วมันปี้อะไรอยู่เนี่ยมันกระเด้ากระเด้าอยู่เติร์ดมาก่อน
เบิบ ไอ้เบิบเขาอยู่ตรงข้ามกับเกาะปืมไกลอยู่อะ500 เมตรแต่เขาจะเดินทางไปหาปืมแล้วนะ
เออไม่ต้องมาหรอกรู้ว่ามาเร็ว มีลี่
ถึงแล้วเบิบอุ้ยเอ้ากระเด็นออก
มิสไม่ใช่ มิทีบมีลีโอเคเอาดาบสปาร์ต้านี่มาใหม่
มันต้องอึบดินนะระเบิด
แล้วชิลด้วย
อะไรเบิบ
SHI เอาชิลมาด้วยโอเค ครบเซตแล้วผมเหลือแค่ไรเฟิล
เบิบเขามาแล้วมีอะไรเนี่ย
ก็มีแค่อึบดินแหละหมดแล้ว sniper ล่ะ
โอเคดี ต้องกลับไปใหม่ใช่ไหมเนี่ย
มา ผมจะมาเปิด summon โชว์อะไรตรงนี้แหละให้เขารู้กันไปแล้วผม summon ทวิตารามาใช้นะฮะเฮ้อ เจริญ ไม่อยากใช้วิธีนี้เลย
โอ้ย อย่างดังเลย
<laughs> ครับผมขอซื้อหาข้อมูลนิดนึง กด Tab แล้วก็เขียน summon ลงไปครับผม แล้วก็เว้นหน่อยแล้วก็ เขียนไว้ว่าเว้นแล้วนี่วะ ทาเปจาราถึงจริงๆเป็นจากเทพจาราก็เถอะถ้าเกิดเอาในอันน่ะ อ้าวผมลืมเอาไรเฟิลมา เว้นนะทาเปจารา ดีนะมันยังบินอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเอาไงดีทีเนี้ย ไม่มีกระสุนนะ ไม่ <laughs> มีกระสุนสามารถมาแต่ไม่มีกระสุนบ้องกลับมาก่อนเลยบ้องมานี่เร็วมาเอาเร็ว
โอ้ยซาโกตีเขา
กลับมาบ้านเร็วบ้องมาเอาไอ้ตรงนี้ไปเร็ว มาเร็วมาเอามาไปเร็วบ้องมันกำลังบินอยู่ตรงนี้มาเร็ว
เอาไปก่อนเลย
มันสีขาวนะเขาไม่ชอบสีขาวอะโอ้ยเข้าบ้านไม่ได้ ไอ้บ้านเนี่ยเกะกะเจ๊งขี่ก็ไม่ได้อีกวุ่นวายจริงเลยไอ้น้องอยู่ในบ้านยังไงเนี่ย เข้าบ้านไม่ได้อีก
โอ้2,000 เมตร ไอ้ไม่เป็นไร
เอ้ยกระตุกอะไรเนี่ย เอ้ยผมใช้แบตอยู่ไม่เกี่ยวกับแบตผมไม่เกี่ยวกับแบตไม่ต้องไม่แหลกไม่ต้องไม่แหลกไม่ต้องแหลก BP ZC มาอีกตัวหนึ่ง มันหนีไปแล้ว
ตัวมันชื่ออะไรนะ
กดตัว C แล้วเข้าไปใต้บ้านได้อยู่อ้อมตรงเนี้ยเข้าได้ตัว C เดี๋ยวทำไมเข้าไม่ได้วะ
นะ
เนี่ยมันเนี่ยมันเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยกดตัว C ตรงเนี้ยแล้วเข้าไปได้บ้านได้แล้วก็มา E ตัวเนี้ยเอ้ยคอยาวมากนะมาคอยาวพันสิคอยาวยาวคอยาวยาวคอยาวตีนะคอยาวยาวตี
เออ
แล้วเนี่ยไกลๆจังเลยคาทิ้งแม่ง
ได้แล้วเขามีแล้ว
อ๋อโอเค ใส่หาเนี่ยใส่หาไปดิ
เขาเพิ่มไปใจละเขาตาย
อ๋อป้องยิงแรงเกินอะ
ไม่
นาฬิกาแล้วถ้าเกิดอย่างงี้ไอ้นี่คงไม่รอดแน่เก็บไปเลยเอาโบธรรมดากระจอกกระจอกง่อยมา
ทำดิ
<laughs> เอาโบกระจอกง่อยมาเอ้ยเอ้ยอะไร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  เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเราป้อง
นั่นมีกองทัพอยู่
<laughs>
งานเขาตาย
เอา หลับไปซะงั้นหลับยาวเลยอะ แรงไหมบ้อง อีกตัวดิ
ใช้อะไร
ดูธรรมดาแต่แหละแรงไปหน่อยอีกรอบดิ เอาแบบเบาๆแล้วยิงตัวแล้วไม่ยิงหัวแล้ว <laughs> ก็
เป็นเวลามันเดินตามเขา
อะ
เป็นเวลามันเดินตามเขา
<laughs> เราบอกแต่คนตามได้ไงมีใครอยู่เนี่ยกูไม่หลับอ่ะเนี่ย ไม่ตายเอาดิ เขายิงแบบเขาง้าง
ไม่บิน
เนี่ยเขาไม่ง้างเลยเขากดปุ๊บปล่อยเลยอะ โอเคดับแล้วได้แล้ว ขอดูภาพเลยดิ เขามีแล้วนี่หว่า
เอาแล้วที่เพิ่มหยิบไปครั้งก่อนน่ะ
เออเขาหยิบมาแล้วมันหายไปไหนอะ แล้วเอาไกลๆบ้านนี่เนี่ย ขอโทษด้วยนะเอือเอือเอือ
เดินตามเขามาดิ
ฮะ
เดินตามเขามาดิ
ตามเราถึงแล้วโอ๊ยติดดีโลบ้องไกลๆฆ่าทิ้งไหม แต่ธรรมดามันจะโคตรขึ้นช้าเลย เฮ้ยบ้าจระเข้ไปไหนอะ
เอาไปฆ่ามอนโต
<laughs> จะสดเลยนะ
ละเปิดพระเจ้าเนื้อพามีไปให้ไวอย่างไวที่สุด
อะไรว่าเขาจับได้แล้ว
เอ้า
บ้ามันแค่ดีกว่าเฉยทำมันแค่ดีกว่า
มีหลอกดาว
ขอโทษ
เริ่มครับยาตื่นให้หน่อย
อย่าตื่นเหรอป้องหลับอยู่เหรอ โอ้ยจุ
เออ
<gasps> เรื่องคนเยอะ
ไดโนเสาร์เขา
ฝันดีอยู่เหรอ
อันนี้เต็มหลอดเลยอะ เพิ่งก็รู้จระเข้มันหลับนานแค่ไหน
เขาเมื่อเขาเคยสร้างไปแล้วนะไอ้พวกเนี้ยมันจะมาเกะกะบ้าบออะไรบ้าเขาเนี่ย
ดูกล่องชุดเกราะ เพิ่มดูกล่องชุดเกราะแบบนี้เขาจะไม่ผิดเขาใส่เอาไว้อยู่อะ
มันก็หาสิฉัน
ผมไม่อยู่บ้าน
เอาเลยได้เดี๋ยวเดินหาก่อนมีอยู่ห้าเขาทำไว้ป้องเห็นทำไว้เลยเห็นมีแล้วป้องอะ
ทำไว้
แต่ห้าเนี่ยเขาทำไว้นะ
มาแล้วเบิ้มข้างหลังอะ
โอเคห้องอยู่ไหนเขาไปหา
ข้างหลัง
หลังไหนอะ
ที่บ้านเนี่ย
เขารออยู่ อยู่ไหนอะ
โอ้ย
นี่ไงให้ขวาเขาเจ๋งเลย หมายว่าเขาเอายาเขียวยาส้มไปส่ง
อยู่ที่บ้านเนี่ยลงมาสิโอ้แอคใหญ่เลย เอ้าแล้วเขาทะลุแมปเอ้า
<laughs> ป้องไปไหนอะ ป้องอยู่ไหนอะป้องหายไปไหนละ
ติด
โอเคไปไหนนั่นปะโอ้โห
ทางขวา
ป้องตัวโคตรหนัก
ขวา
ป้องตัวโคตรหนัก
ตักดิปล่อยมา
เดี๋ยวปล่อยอยู่ เอาไปยังโอเค
ตามมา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 
เดี๋ยวหายไปไหนแล้ววะ อ๋อเจอแล้วแม่งยังไวจริงๆเลย
ไอ้ดอก
กด C ตัวนี้ไม่มีท่าเลยกด
เพิ่ม
C ตัว C ทิ้งดิ่งตรง
โอเคเพิ่ม
ไปไหนแล้ววะ
โคตรเกลือ
ป้อง
เอาไง
ไปไหนแล้วอะ
ขวา ขวาบึ้มอะ
โอเค
ตามมา
เพิ่งเร็วเกินไปแล้วป้องรู้ตัวไหม
อยู่เปล่า
ตามอยู่เป็นหัวบ้าง
3 2 1 let's go ตื้อดื้อดื้อ
โธ่แม่งกว่านี้ก็จะต่อทันไม่ได้ อ่ะอันนี้คือได้ยาเขียวอ่ะฮานูไปเดี๋ยวจับเอาฮานูไปเขาโยนนะฮานูอ่ะ
อย่าบึ้ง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 เอา
เขาโยนไปแล้วอ่ะ เขาโยนไปแล้วบ้าง
หยิบมาแล้ว
เจ๊ป่ะ
หยิบมาแล้ว
อ๋อขี้นี่ไม่ขึ้นนะผมนี่หนักไป ต้องเอาขี้ขึ้นไป ไม่ได้ใหญ่ใหญ่ไป
ดูข้างหน้าจระเข้เขา
ทำไม
ยังอะ
อ๋อกำลังดีเนี่ยไม่มากไปไม่น้อยไป
จระเข้เขาแป๊บนึงอยากไม่ อันนั้นไม่ใช่ของเขาของเขาอันจริงอันนี้ มีเยอะเยอะมากเลย
เอาเหรองั้นขอมาให้นกกินแล้วกัน
มาหน่อย
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หล่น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 เราต้องตามมาก่อนต้องตามมา นกบ้านมันก็เร็วจริงเลยแต่ผมไม่ได้ขี่ต้องขี่ช้าใช่ไหม เอ้ย ขึ้นไม่ได้เว้ย
สิ
นิ่งๆสินกบ้านนิ่งๆหน่อยอ่ะหล่นอีก
ไอ้บอกแก อะไรอะไรไอ้กาก ต่อให้หมัดก็ชนะ เหลือเวล25
Stop ด้วย
ผมหยิบไปไม่หมดมาหยิบใหม่
นี่ option ไม่ใช่อ่ะมันชื่อนะ นี่ไงพิจารณาผมแล้วก็ไปที่ front seat นี่ เราจะเดินได้เราจะถือสีสัตว์แล้วก็บังคับได้เราบังคับให้มันขึ้นฟ้า เดี๋ยว ปุ่มไหนลืม
อย่าเหลือไง
คอยบ้องไปแล้วไม่ใช่เหรอโยนไปแล้วอะ
มันไม่พอ
อ๋อเลยเขากำลังลองของอยู่อะแป๊บนึงนะทำไมบินไม่ได้วันนกบ้านี่ วุ่นวายจริงเลยโอ้ย ยากเว้ย พองี้มันก็บังคับให้มันบินไม่ได้อีกไม่ยอมขึ้นไป บินซิ บินขึ้นไป มันมีปุ่มบังคับให้สัตว์บินเปล่าแป๊บนึงนะ
ต้องการ spark powder
Landing หรือ fire อันนี้หรือเปล่า ตัว N อันนี้ place map marker ไม่ต้องแล้วมันจะเป็นสัตว์ให้สัตว์ลงพื้นนะครับไม่น่าใช่คนละอันกัน นี่ attack เอ้ย land this fire จะมาลงโอเคได้แล้ว
เขามาแล้ว ถึงแล้ว ไอ้ครับมาเสร็จแล้ว12อัน ถามว่าใช้ของใคร
บินดิฮัลโหลบินขึ้นบนฟ้าได้บินขึ้นไป อ่ะลงมาอีกแก เดี๋ยวมาแล้วบิน เฮ้ยได้แล้วบินแล้วได้แล้วได้คุณได้แล้วบินก็ได้แล้วบินได้แล้วโอ้โห เนี่ยเราจะควบคุมได้แล้วก็จะขี่สัตว์แล้วก็
พอ
นี่ได้ผม คัสโบยิงได้บังคับสัตว์ได้ ปืนได้ เจ๋งครับผม
แล้วจ้ะ
จะตาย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 สามเขาบ้าไอ้สามเขามันขวิดฉันไปไกลสามเขาบ้าหนีดีกว่า จะตายเนี่ย สามเขาเวเนี่ย
เอาซาโก้มาฟาร์มบ้างดีกว่า
เดี๋ยวจับน้องรอด่วนนะคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าไปสวัสดี ไป มีอะไร
เขากลับบ้านอยู่
แรปอยู่แรปอยู่ <laughs> แรป
แลบอยู่แลบอยู่
โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด
เพิ่ม
Subscribe อะไรครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ